ก็มัน เคบับแพะนะครับแพะ เนื้อหวาน อร่อย
เหม็นสาบเปล่า
ไม่มีกลิ่นสาบ
ไม่มีนะ
หอม มีกลิ่นเครื่องเทศ
เออ ไอ้ขาวๆที่เขาโรยคืออะไร นมไหม
อร่อย
นมไหมที่เขาเลอ
อร่อย
ไม่เป็นโยเกิร์ตหรือเป็นนม
มาก ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะเป็นโยเกิร์ต ที่ร้านอัลราฮามันนะครับเขาบอกย้ายเขาอยู่เนี่ย2 ปีแล้วเขาอยู่ในซอยนะครับหลังอยู่ด้านหลัง พิพิธภัณฑ์บางกอกนะฮะ พิพิธภัณฑ์บางกอกนะครับ อยู่ถนน เจริญกรุง 43 นะครับตรงข้ามไปรษณีย์กลางครับผมนะฮะ ร้านนี้ก็แต่งสวยด้วยนะครับนะฮะเดี๋ยวดูบรรยากาศภายในวันนี้ฝนตกด้วยนะครับ นะเจ้าของร้านก็ คอยต้อนรับลูกค้าแล้วก็เป็นพ่อครัวด้วยนะแต่ตอนนี้ยังไงไม่รู้นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศในร้านกันนะครับ นะฮะย้ำว่าอยู่ข้างหลังพิพิธภัณฑ์บางกอกนะครับ ครับนี่บรรยากาศโดยรวมในร้านนะครับร้านสะอาดนะครับเนี่ยร้านน่านั่งด้วยบรรยากาศ โอ้โหโรแมนติกฮะคลาสสิกคลาสสิกนะครับ บรรยากาศดีมากเลย นะครับหน้ามา บรรยากาศดีมากแต่วันนี้มาชั้น2นะครับ ชั้นโซนนี้ก็เป็นโซนรับแขกนะครับเขาก็จัด โอ้ เข้าใจนะเอาหม้อดินมาตกแต่งนะฮะ นั่งรอก่อนนะฮะนั่งรอก่อนก่อนจะเข้าไปทานอาหารนะครับ โคมไฟนี่บรรยากาศข้างบนนะครับเดี๋ยวเขาถ่ายแบบ bird eye view นะครับ bird eye view ถ่ายไปข้างล่างนะครับ ก็สวยงามอีกแบบนึงครับผมสองสะอาดสะอาดนะครับว่าน่าต้องมาซ้ำ ผมยังไม่มาใช่ไหม อัลราฮามันนะครับนะฮะ รายการอาหารน่ากินทุกอย่างเลย ดูราคาก็รูปภาพแล้วรู้สึกราคาไม่แพงนะฮะเป็นราคาที่เหมาะสมนะฮะถ้าสั่งครบ500จะแถม อาลิปุรินะฮะฟรีไม่ต้องเสียตังค์นะครับนะฮะวันนี้เราสั่งไปแล้วนะข้าวหมกจาระเม็ดนะครับ น้องก็บอกว่าไม่เหม็นคาวก็ลองดูกันนะฮะแล้วก็เลยสั่งมาซาลากุ้งด้วยนะครับ แล้วก็สั่ง เป็นโรตีแป้งชีส60 บาทนะฮะ เดี๋ยวรูปภาพราคาแล้วไม่แพงเดี๋ยวดูปริมาณกับความอร่อยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เมื่อกี้ก็เลยสั่ง เขาเรียกว่าเคบับหรือไงเขาเรียกว่าอะไรนะเคบับยอดแนน เคบับนี่เจ้าของร้านนะครับเนี่ย เจ้าของร้านเคบับนะฮะ เอาแบบเนื้อแพะอย่างเดียว300 บาทนะครับแต่ถ้าเป็นรวมแพะรวมไก่ นะฮะ3 อย่างจะเป็น350 บาทนะฮะ รวมแพะรวมไก่นี่ครับนี่ครับ รวมแพะรวมไก่ อีกชิ้นอะไรนะรวมแพะรวมไก่อะไร
ปีกไก่
นี่ก็ไก่
นี่อันนี้
ไก่
เป็นแบบเนี้ยเขาเรียก
อ๋อไก่หมดเลยแล้วก็เลยมีแพะใช่ไหมโอเคนะฮะ ก็350 บาทอันนี้นะครับผมแต่นี้300นะครับ แต่ที่นี่บรรยากาศ ก็แต่งร้านสวยนะครับอยู่ข้างๆกับบางกอกสยามนะครับ อยู่ข้างเดียวกับบางกอกสยาม นะครับเดี๋ยวจะรีวิวข้างล่างด้วยนะครับข้างล่างร้านนี้สวยนะครับ ตอนนี้อาหารมาครบแล้วนะครับ มาริปุรินะครับสั่ง ครบ500แถมฟรีนะครับผมนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นมาซาลากุ้งนะฮะ ไม่รู้เป็นกุ้งอะไรนะฮะแต่
กุ้งธรรมดา
180 บาทโอ้โหถือว่าถูกเยอะขนาดนี้นะครับ ข้าวบายตีข้าวหมกบายตีปลาจาระเม็ด180 บาทไม่น่าเชื่อจะให้เยอะขนาดนี้นะครับแล้วก็ อันนี้ อะไรเคบับใช่ไหม
เคบับ อะไรเคบับเขาเรียกเคบับแพะอะ
เคบับแพะนะครับ300 บาทถือเยอะมากนะครับ โอ้แล้วก็นี่คือโรตีชีส60 บาท ไม่คิดเลยว่า รู้ว่าถูกแต่ไม่คิดให้เยอะขนาดนี้ตอนนี้เหลืออย่างเดียวการตัดสิน ก็ความอร่อยแล้วตอนนี้นะฮะ แต่ร้านนี้เขาสวยมากร้านโมเดิร์นด้วยนะครับร้านนี้นะ มาแล้วต้องมาอีกนะฮะบางร้านมาแล้วอย่ามาซ้ำนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวลองกินกัน เป็นยังไงบ้าง นี่แพะ3ไม้เลยนะแพะ
เริ่มแล้วนะ
ขายยัง
ไหนลอง อะไรน่ะ
อันนี้ปลาจะอะไรไหมนะครับชิ้นเบลเลอร์เลย180 บาท โดนปลา เครื่องเทศ
อร่อยไหม
คนไทยกินได้ครับ เผ็ดร้อนเผ็ดร้อน
อะไรเนี่ย
มาสลากุ้ง
มาซาลากุ้ง
น่าจะเป็นกุ้งก้ามกราม
ไม่ใช่หรอกกุ้ง อะไรนะ
กุ้งแชบ๊วยเปล่า
กุ้งแชบ๊วย
กุ้งแชบ๊วย
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย กินได้เลย แต่กินออกเครื่องเทศเลยนะครับ เครื่องเทศออกเลย
อินเดียเลยใช่ไหม
อร่อยเลยอ่ะ วันนี้เสียเงินนะฮะไม่เสียดายตังค์ บอกแล้วต้องมารอบสองรอบสาม ไปเช้าไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดเต้นระบำแพงและไม่อร่อย อันนี้คุ้มค่า
อ่ะ
ลอง
ไม่กินแกะ อ๋อปลายังไม่ได้กิน
ดูปลานะครับจาระเม็ด ชิ้นเบ้อเร่อนะครับ อันนี้ขนาดยังไม่ได้หั่นนะฮะต้องตักนะครับเอาแบบเหม็นขาวแล้วว่ะ อร่อย
ร้านนี้ชื่อร้านอะไรนะ
อัลราฮามัน
เอาใหม่ดิ
อัลราฮามัน
อัลลาฮามัน
อยู่ด้านหลังพิพิธภัณฑ์บางกอก
อืม
อร่อย ลองดู นี่ครับ ฉบับ300นะครับ แกะ เรากินเปล่าๆดูก่อนนะครับ
แกะหรือแพะ
นะ
แกะหรือแพะ
แกะก็ได้อะไม่มันตระกูลเดียวกัน
แพะไม่ใช่เหรอ
โอ้ย
อร่อยอ่ะเหม็นไหม
มันก็ ไม่เหม็นอร่อย ที่กินเปล่าๆลองดูใหม่ คือข้าวดูบ้างเรา แกลงตัวไหม โอ้ อร่อยเกินจะห้ามใจ ดูกินนะครับดู จนข้าวหมกมันจะตีนะครับถ้าเป็นเนื้อแกะเนี่ย หรือเนื้อแพะเนี่ย เนื้อ180โอ้ละ สไตล์ออกไทยๆอ่ะ
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวมาดู นะเนี่ย โรตีชีสนะครับชีส
ชิ้นใหญ่มาก
50-60 บาท ดูสิชิ้นขนาดนี้แล้วอีก4 ชิ้น
ยังกับพิซซ่าเลย
เรียงกับพิซซ่าเดี๋ยวดูเป็นยังไงบ้าง
เขาให้กินกับไอ้กุ้งนี่เปล่า
เบียร์ ได้ทั้งนั้น
โอ้ยซาโมซ่าก็น่ากิน
หนา แล้วก็ เลยไม่หรอก หนาเหนียวนุ่ม เฮ้ยกินอะไรเนี่ย มาซาร่า เขาลงตัว ยืดเขยยังอร่อย
อันนี้ อะไรนะนานใช่ไหม
แบบแป้งนานชีสนะ
แป้งนานชีส
เรียกแป้งนานชีสนะครับเมื่อกี้ไม่เรียกโรตีแป้งนานชีสนะครับ
แป้งนานชีส
แป้งนานชีส โอ้แป้งเขาหนานะหนาจริงแต่หนานุ่มอ่ะไม่ได้หนาแข็งอ่ะ ดีกว่าอร่อยไอ้เจริญค่อนสยามยังไม่ได้เรื่องเลย แพงด้วย น้องเขากินปลาจาระเม็ด
ยัง
มานิปุรินะครับ
โอ้โหอันนี้คลิปยาวขนาดนี้เลยไปเลยเหรอ
ครับ ในที่เนี่ย แล้วไม่ได้เบรกเลยอ่ะ
ไม่ได้เบรกเลย
เอามัน เคบับแพะนะครับแพะ อันนี้ก็คือข้าวอินเดีย เนื้อหวาน อร่อย
เหม็นสาบเปล่า
ไม่มีกลิ่นสาบ
ไม่มีเลย
หอม มีกลิ่นเครื่องเทศ
เออ ไอ้ขาวๆที่เขาโรยคืออะไร นมไหม
อร่อย
นมไหมที่เขาเลอ
อร่อย
ไม่เป็นโยเกิร์ตหรือเป็นนม
น่ะ ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะเป็นโยเกิร์ต เอาละเม็ดนะครับนะฮะแล้วเราชิ้นโตๆจานละ80 บาท1จานมี2ชิ้นนะครับชิ้นใหญ่ๆลองกินดูนะครับว่าเป็นไงบ้าง อร่อยเต็มคำ ร่วงจะอร่อย เนื้อปลาจาระเม็ด ร่อนเขาจะ ก้างนะ ไม่เหมือนคาวเนื้อหอม ซอสสด ปลาสดๆแล้ว อร่อยเต็มคำ เขาทอด
ใช้ปลาตัวใหญ่ด้วยเนาะ
ปลาตัวใหญ่เลยครับเขาทอดก่อนเนี่ยเขาทอดก่อนนะครับ
เออปลาตัวใหญ่ตามตัวเบ้อเร่อเลย
จึงไม่เหม็นคาว
เท่าไหร่นะ
100 กว่าคุณบอก
100เออ180 บาทก็
ชอบก่อน
อืม ไม่แพง
แล้วที่ก็ถึงมาทำข้าวหมก
ข้าวละ
รสพอ
ข้าวละแบบ
นะครับไปดู
เขาเรียกว่าอะไรนะพี่จะกิน
มาอะไร มานิปูริอะไรสักอย่างเรียกยาก
เป็นอาหารกินเล่นเหรอ
ต้อง หากินเล่น นี่จะเป็นถั่วนั่นแหละ
ถั่ว
ถั่ว
ถั่วอะไร
สักอย่างถั่วของอินเดียว่า
ถั่ว ไม่ใช่เห็นในเมืองไทยก็มีถั่วเขาเรียกถั่วอะไรนะ ติดอยู่ที่ปากคล้ายๆเม็ดบัวถั่วอะไร
เวลา นะครับ
มีไอ้นี่ให้กินด้วยมีน้ำซอสด้วย
น้ำซอส น้ำซอสหน่อยนะครับ น้ำซอส ใส่เลยปะ หวานตุ๊บตุ๊บป๊อปป๊อป อร่อยดี นะครับ730 บาทนะครับ แต่ว่าร้านอัลราฮามันเนี่ยนะครับจะมีค่าแวต 7% นะครับก็ 51 บาท.10นะฮะ ก็รวมแล้วก็781 บาท.10 สตางค์นะครับ ร้านนี้รับบัตรวีซ่าด้วยนะครับก็แนะนำเลยนะครับ คนไหนที่อยากลองกินอาหารอินเดียไม่เคยกินลองมากินร้านนี้นะครับ แพะนี่ครับไม่มีกลิ่นคาวไม่มีกลิ่นสาบอร่อยนะครับ คนไทยกินได้นะครับถ้าไม่เคยกินก็ลองมากินดูนะครับร้านนี้ไม่ผิดหวังแนะนำว่า ถูกนะฮะดีอร่อย บรรยากาศ คลาสสิกมากนะครับ มาแล้วเราอยากมาอีกนะครับขอแนะนำนะครับร้านนี้ไม่มีชาร์จนะครับ